พี่หมอโอ๊คค่ะนายแพทย์สมิทธิ์อภยกุล
ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างสูง ถ้าเราจะเอาคณะแบบที่คะแนนมันสูงมากๆ เราต้องเก็บทุกวิชาครับ ผมไม่เก่งเลขผมก็ยังยืนยันเลขไม่ค่อยเก่งฟิสิกส์ก็ไม่เก่ง อย่าทิ้งนะน้อง
อืม
นะฮะบางคนก็แบบ
ไม่เก่งก็
ไปกา
ช่างมัน
ไปกาคอควายทั้งหมด
กาคอควายล้วนอะไรเงี้ยไม่ได้เราไม่ใช่ลิงชิมแปนซีเราไม่ต้อง
กาควายล้วน
ถึงนี้เราแบบไม่สิ้นหวังขนาดนั้น
ฉันบอกเลยเขาไม่ใช่คนดี เขาไม่ใช่คนดีหรอกค่ะ
เดี๋ยว
ทำไม
คน
หมอ
ไม่ใช่ด้วยแบบโนเจตนาเราทำได้มากกว่านั้นเราทำได้มากกว่านั้น
เออ
คือน้องอย่าเชื่อลิงชิมแปนซี
เราอ่านออกเขียนได้ เราไม่ได้ไป
อย่าเชื่อทฤษฎีนี้ว่าเข้าไปกาคอควายเออ
ไม่ต้องเราไม่ได้อ่านภาษาดาวอังคารหรือว่าแบบข้อสอบมันไม่ได้เป็นภาษารัสเซียอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
มัน <laughs> เข้าใจบ้างมันมีสิ่งที่เราเข้าใจบ้างอยู่แล้วแล้วเราก็แบบความน่าจะเป็นอะไรคิดได้ก็ยังดี
อ่าก็ยังดีก็ยังดี
แล้วก็ถ้ารู้ตัวว่าวิชานี้เราไม่เก่งก็ไม่ต้องเสนอตัวเข้าไปเรียนคลาส advance กับเพื่อนเพราะ
อ่
อ่าอ่า
นั่นจะเป็นการทำลายความมั่นใจของน้องอย่างที่สุด
า อ่า
เพราะมันสำคัญ
ไป
เข้าใจ
นะ
นั่งเรียนกับกลุ่มที่เขาแบบไปไกลๆๆๆเราก็จะแบบเป็นการตอกย้ำไปเรื่อยๆว่า
งั้น แสดงว่าก็
ไม่ได้
ไม่
ต้องรู้จักตัวเอง
ไม่ได้ ต้องรู้จักตัวเองแล้วเราก็ไปเข้าคอร์ส basic ว่าเออเนี่ยเราได้แค่นี้เราก็จะเก็บคะแนนไปแบบ
แบบน่ารักน่ารักของเราตามศักยภาพ
ตามศักยภาพเราผมสอบแพทย์ผมก็ได้เลขประมาณแบบครึ่งเดียวอะไรเงี้ย50อะไรตามเกณฑ์ที่เขาเหมือนกับว่า
อ่า อืมอืม
ต้องผ่านแค่นี้นะอะไรก็ประมาณถั่วๆอย่างนั้นแล้วเราก็ไปเด่นอย่างอื่น
อ
ไปเด่นด้านอื่น
ซึ่งมันก็ได้มันก็สำเร็จเหมือนกัน
ืม นี่ไง
แต่แอบย้อนกลับไปอย่างหนึ่งพี่โอ๊คมันจริงใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมีวิธีการเรียนรู้เป็นแบบของเราเองว่าอ่ะอย่างพี่เงี้ยเป็นแบบ <coughs> มาเป็นเหมือนเห็นเป็นภาพเห็นเป็นอะไรหรืออย่างโมเมเงี้ยให้อ่านให้ตายอ่ะไม่เข้าแต่ถ้าเล่าให้ฟังเนี่ย
ใช่ใช่ โอเค
ได้อย่างนี้คือมันคือถ้าเราสปอตสิ่งนั้นได้เร็วมันช่วยไหมพี่
ได้ เรื่องนี้สำคัญมากมันคือแบบจริงๆในยุคสมัยเนี้ยเขาวิเคราะห์กันว่ามันไม่ใช่สำคัญแค่ IQ
อืม
ใช่ไหม IQ ก็คือความฉลาดหลักแหลม
ความฉลาด
อืม
ซึ่งผมเคยวัดผมก็ไม่ได้เหนืออะไรเลยปกติ
พี่ไม่กล้าวัด จ้ะต่อ
พี่อาจจะจีเนียสก็ได้นะ
พี่มันมีซ่อนอยู่ไม่งั้นพี่จ๋าทำงานแบบนี้ไม่ได้ผมพูดจริง
ขอบคุณมาก
พี่จ๋าเป็นผู้บริหารน่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันมี skill บางอย่างซ่อนอยู่ครับ
ฟังดูดีมาก
EQ
อืม
EQ ก็คือเรื่องอารมณ์
ค่ะ
จัดการอย่างอาชีพอย่างโมเมกับพี่จ๋าเนี่ยต้องใช้เยอะแน่นอน
คือไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้เลย
ดีลกับมนุษย์ต่าง
เกลกาดมาก
อ่าอ่า
ค่ะ
ๆโอปอก็เป็นคนหนึ่งที่ EQ แบบสุด
จริง
ดีมาก
ดีมาก
สู้มาก
ผมรู้สึกว่าเนี่ยกลุ่มแบบโมเมพี่จูนนะโอปออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนกับทำงานอีเวนต์เฉพาะหน้าต่างๆ
อ่า
EQ ต้องแบบ
ทีมแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เบิกอะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่แบบเจอแล้วแบบ <laughs> อย่างเงี้ยไม่ได้
ครั้งเขียนก็แบบเอ๊ะ ไม่ได้
หรือวินวินวิน
ไม่ได้ไม่
เออเออเออ
ไม่มีคนจ้างเนี่ย
ได้ต้องแบบ ค่ะเราก็ต้องแบบสู้ไป
เราต้องไปต่อให้นะ EQ
อ่ะ
มั่นคงอารมณ์หนักแน่นอะไรเงี้ย SQ ก็เรื่องสังคม
อืม
ใช่ไหมแล้วมันเพิ่งมีอีกอย่างหนึ่ง RQ
คือ
คือแบบ resilience quotient คือแบบคุณสมบัติในความยืดหยุ่นและเผชิญหน้ากับปัญหา และดัดแปลงให้เข้ากับสถานการณ์
นี่
เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินคำนี้
อันนี้เป็นสิ่งใหม่ RQ นะฮะ อันนี้แบบดีมากอะผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์อย่างการเรียนรู้ที่โมเมพูดถึงเนี่ยมันคือความยืดหยุ่นในการที่เราจะเปลี่ยนวิธีการในการที่เราจะเรียนรู้ จะบอกว่าแต่ละคนมีวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกันถูกต้อง
ค่ะ
และในหนึ่งคนในแต่ละเรื่องก็มีวิธีหลายอย่างที่เรา
เป็นได้หลายแบบใช่ไหม
อืมอืม
จะเรียนรู้แต่ละอย่างด้วย
ค่ะ
และมีระดับที่เราต้องยอมรับว่าเราได้ความรู้ถึงองค์ความรู้นี้
เราได้ประมาณนี้
อันนี้เราไม่ได้
เอออันนี้สำคัญมากนะ
ก็คือจบ เท่านั้นแล้วเขากลายเป็นว่า RQ เนี่ยสำคัญมากที่จะพัฒนาไปสู่เขาเรียก EF EF ก็คือแบบ executive function คือเหมือนกับความสามารถในการจัดการบริหาร
จัดการ
อ่า
และแบบ
บริหารทุก
อ่าอ่า
ก้าวหน้าขึ้นต่อไปอ่ะ
อย่างก้าวหน้า
นี่ไง
ใช่จริงๆสำคัญ
เออ
เออสำคัญทั้งหมดนะจริงๆแล้วยังเราจะยึดติดอยู่แค่
สำคัญ องค์รวมองค์รวม
IQ อย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้อีก
ใช่
ไม่ได้ไม่
แล้ว
คือมัน
ได้
เราว่าเราเห็นเด็กในหลายๆแบบอะคืออย่างที่เราฟังมาก็จะมีเด็กที่แบบเน้นในเรื่องของการเรียนอย่างเดียวแต่เข้าสังคมไม่เป็นเลย
อืม
ครับ
ไม่มีเพื่อนไม่มีพวกก็มีหรือมีแต่ความเข้าสังคมอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าฉันเรียนไม่เก่ง
อืม
อืม
ก็ไม่เอาคือมันเหมือนมันต้อง
อืมอืม
ความสมดุลดีสุดนะ
เกลี่ยให้สมดุล
ความสมดุลถูกต้อง
อ่า
ซึ่งบางทีเราจะรู้สึกว่าคนที่สมดุลเนี่ยไม่ได้โดดเด่น
อืม
เคยรู้สึกไหมครับคนที่เหมือนเป็ดอะ
อ่า
อ่า
แบบว่ายน้ำ
อ่า
ว่ายน้ำก็ได้บินก็ได้นิดหน่อย
ก็ได้บินได้นิดหน่อย
อ่าอ่า
เราก็รู้สึกเออเฉยๆไม่มีจุดเด่นเขาจะยังไงวะอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นบางทีเขามี
แต่เขาอยู่ได้
skill เหล่านี้
อ่า
แล้วกลายเป็นสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เขา แบบโอ้โหขึ้นมาแบบ
นี่ไง
จริงนะ
ฟังดูพี่โอ๊คเป็นคนแบบ neutral อะ
โอปอก็เคยพูดบอกว่าพี่โอเขาเป็นคนแบบกลางๆไม่ว่าใครไม่อะไรใครไม่คือแบบคิดบวกคือเหมือน
อ่า ไม่คิดลบไม่คิดบวก
ไม่คิดลบไม่คิดบวกเกินไปคือแบบอยู่ในจุดที่ neutral อันเนี้ยถามว่า
มายังไง
มันเป็นการฝึกหรือว่ามันมากับการเลี้ยงดูการโตมาของพี่โอ
ผมว่าวัยผมว่าแบบเหมือนประสบการณ์
อืมอืม
และนิสัยส่วนตัวและวัย จริงๆก็เหมือนคนอื่นทั่วไปเรามีจุดปี๊ดของเราเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็มีแบบ
พี่โอ๊คปีดเป็นไง
ปี๊ดโอย
อยากรู้
ถามภรรยาแล้วกัน <laughs> ก็หนักอยู่นะก็หนักอยู่หนักหนักแล้วก็เป็นคนแบบมีเขตที่ห้าม
<laughs> จริงเหรอจริงเหรอ
ห้ามแตะ
แตะ เช่นแบบ
อืมอืม
การแบบไม่เคารพ
อืม
หรือแบบ
เพราะพี่โตมาแบบที่พ่อแม่พี่ respect พี่ไง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมคะก็คืออย่างที่พี่บอกว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของพี่จะไม่มีใคร
นี่คือของผม
อ่าอ่า
มายุ่ง
ใน professional เรา
อืมอืม
นี่คือ ความรู้ของเรานี่คือไอ้นี่ของเราอะไรเงี้ย
ที่อ่า อ่า
ถ้าแบบข้ามเส้นอ่ะผมไม่ยอมนะ
อ่า
ผมเป็นคนแบบอ่อนนอกแข็งใน
อ่าอ่า
เวลาแบบสู้คือแบบ
สู้
สู้จริงๆจริงจริง
หยุดอย่างเงี้ย <laughs> แล้วปอบอกว่าน่ากลัวมาก
เราเห็นบ้าง
ทำไมเราทุกคนก็รู้สึกกลัวกับคำ
จริงๆเห
เรารู้สึกหยุดไป
ว่าหยุดเมื่อกี้เหมือน
รอ
เลย
กันนะคะคุณพี่
แต่เราก็เคยเห็นนะคือเรารู้สึกว่าหมอโอ๊คเป็นคนที่แบบถ้าพูดคำไหนเป็นคำนั้น
ค่อนข้าง
ชัดเจน
ใช่หรือแม้แต่เรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ากฎระเบียบเป็นอย่างนี้ก็คือ
ใช่ ต้องเป็น
ต้องเป็นนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเป็นกฎที่วางไว้ทุกคนก็ต้องทำเป็นบ้านที่มีระบบระเบียบใช่ดีมาก
ต้องเป็นต้องเป็น ถูกต้องครับอย่าล้ำเส้นกันอะไรอย่างเงี้ยอย่าล้ำเส้นกัน
อ่ะก่อนจะไปถึงเรื่องลูก
ครับ
คุยกันเรื่องความรักสักหน่อย
นั่น
อื
ทุกคนอยาก
สิ
ม
รู้
จริงเพราะว่าโอปอมาพูดไว้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมว่าพี่โอเขาชอบผู้หญิงแซ่บๆอีฉันนี่งงมากแล้วอีฉันอะไรอย่างเงี้ยอะ
เออ
นางเคยมาเมาส์เอาไว้ว่า
ไหนเล่ากันมา
จริงเหรอ
สมัยโตมาเนี่ยแบบ
หน่อยสิ
อืม
เนื่องจากว่าเป็นเด็ก academic พอสมควรน่ะ มีชีวิตรักโลดโผนโจนทะยานอะไรกับใครเขาบ้างไหมคะพี่
อืม
เป็นคำถามที่น่ากลัว
เป็นคำถามที่แบบยังไงดีนะ
ไม่คือแ
คิดดีไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้
เอ๊ะเราเปิดเผยยังไงได้บ้างขนาดไหน
บบมีแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราเปิดเผยอะไรได้ขนาดไหน
ระวังนางเปิดเผยจริงๆเหอะกลัว
ระวังเดี๋ยวนางเปิดมาเราจะ
ระวังนาง
ก็
ไปกันหมด
เปิด
หงายนะ
อ่ะสเปค
มีสเปคมีแบบอะไรอย่างงี้มา
ไม่ค่อยนะผมว่าก็เป็นมุมแบบยังไงเดี๋ยวผู้ชายแบบเราแล้วกันไหนๆเป็นแขกรับเชิญชายคน
อ่า
ใช่
แรก
ใช่พูดมาสิ
ถูก
สิ่งที่เรามองหา ในใจนะอาจจะด้วยความเราโตมาเป็นแบบเนี้ยเนี่ยผู้ชายแบบเนี้ย
อืม
จะมองหาด้วยเหตุผล ด้วย
อืมอืม
แต่ความรักเป็นเรื่องที่ปนด้วยอารมณ์อยู่แล้วว่าแบบก็อยากได้คนที่เรารู้สึกว่าเขาแบบ
อ่าอ่า
ไปกับเราได้อะ
อืมอืม
แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะ
อืม
ที่แบบเรารู้สึกว่าต้องคุยแล้วคลิกจริงๆคือเป้าหมายในชีวิตต้องไปด้วยกัน เสมอ
ตั้งแต่เด็ก
มาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่เด็กคือเหมือนกับต้องอย่างน้อยต้องความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือความ
ๆอ่า
entertain ความสุข
อ่าอ่า
มีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกันอะไรอย่างงี้ไหมพี่
สิ่งที่ไม่ชอบมันต้องใกล้เคียงกันก่อน
อืม
งั้น นี่คือถ้าอย่างนั้นก็คือสเปคก็เป็นประมาณนี้งั้นผู้หญิงแบบไหนที่พี่โอ๊คไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยได้เลย
ไม่สามารถใช้ด้วยได้เหรอครับผู้หญิงที่ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
เออ
ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนี่ไปได้ถึงขั้นแบบทานอะไรก็ไม่รู้กินอะไรก็ได้อย่างนี้ด้วยไหมพี่หรือว่าแบบคือโดยแบบเป้าหมาย
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ไม่รู้จะทำอะไร
อันนั้นเป็นเรื่องเล็กๆไอ้ไม่รู้คือเราต้องดูให้ออกด้วยนะ
ไม่รู้ อ่า ว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักหรือว่า
ว่าไม่รู้เนี่ยคือแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักเพราะว่าโอปอก็เคยแบบไม่รู้อย่างเงี้ย เหมือนกันอ่ะไม่รู้สิอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเด็ดอย่างเงี้ย
แต่มีเป้าหมายไม่ดี
เราก็จะรู้แล้วนิดนึง
เข้าใจป่ะแล้วก็อันนี้จะอีกแบบ
อ่ะเล่นด้วย
อันนี้แอลอันนี้
นึง
เล่นด้วยเล่น
แอล
แต่มันมีคนที่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆเช่นไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่
ด้วย อืม
ตอนนี้ชีวิตจะไปทางไหน
อืมอืม
เรียนก็เรียนอันเนี้ยเพราะว่าก็ง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนที่ชอบคิดอะไรแบบนี้
อ่า
เราจะรู้สึกว่า
อะไรก็ได้
เราไม่ตัดสินเขานะแต่เขาไม่สามารถแบบเป็นคู่ชีวิตเราได้คือเหมือน
อ่า
เราว่า
กับ
นี่ไง
เขามาอยู่กับพี่โอ๊คเขาก็ถ้าเขาเป็นแบบนั้นเขาก็อึดอัดถูกไหมพี่เพราะว่ามัน
ไม่ใช่ เขาอึดอัดเหมือนกันเขาจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องคิดอะไรเยอะ
เราโดนเราจี้อ่า
ทำไมเราต้องแบบ
ทำไมต้องมีแผนไปหมด
เครียดอ่ะอย่าเครียดได้ป่ะอะไร
อ่าอ่า
เลย
อ่าอ่าอ่า
เงี้ย จะมีคน feel นี้ซึ่งถ้าเป็น feel นี้จะไม่คลิก กัน
อ่าทีนี้พอมาเจอโอปอ
นะครับ ครับ
เห็นอะไรในตัวเขาเราเคยได้ส่วนใหญ่เราจะได้ฟัง
โอ้โห
จาก
จากทางโอป
<laughs> ปอ
โอปอใช
อเนอะ
เหรอ
่ส่วนใหญ่เราจะได้ฟังโอปอพูดแต่ว่าพี่โอ๊คไม่ค่อย
จริงๆคือรู้จักกันมานานแล้วก่อนที่
รู้จักแบบไม่ได้สนิทมากคือรู้จักในลักษณะเขาเป็นน้อง
อ่า
คือไม่เชิงรุ่นเดียวกันเพราะเขาจะสนิทกับศิลปินที่เป็นรุ่นน้องเรา
อ่าอ่า
ก็จะรู้สึกว่าเขาเด็ก
อ่า
กว่าอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นน้องอ่ะ
มองเขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้น
ตอนแรกๆนะฮะจะรู้สึกว่าเขาแบบคนนี้ชัดเจนดี
นี่ไงในขณะที่คนมองว่าโอปอแรงอ่ะพี่โอ๊คจะเห็นว่าโอปอชัดเจน
จริงๆเขาเป็นคนแบบ ไม่ ผมรู้เห็นตั้งแต่แรกๆเลยว่าโอปอลไม่ใช่คนแรง
อ่า
เพราะโอปอลเป็นคนที่เขาเหมือนกับค่อนข้างเคารพเรื่องคนอื่นมากอ่ะ
อ่าอ่า
เขามีความ ระมัดระวังเรื่องการกาลเทศะอย่างมาก
จริงจริง
ค่ะ
เขาแค่แบบเปรี้ยวในมุมที่เขารู้สึกว่ามันเป็นเหลี่ยมที่เขาทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า นี่ไง
จริงๆอันนี้สัมผัสได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ
นี่ไง
สัมผัสได้สัมผัสได้
แล้วโอปอลก็มาเล่าตอนแรกบอกว่านางบอกว่าหนูก็แต่งตัวโป๊ตามความเคยชินของหนูอะเนาะพี่เนาะแต่พอมาเจอเขาหนูก็คิดนิดนึงว่าหนูจะโป๊ไปได้แบบพี่มีการแบบตอนช่วงแรกๆที่แบบเริ่มคุยกันเรื่องอะไรกันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
มีการ พูดถึงเรื่องเขาแต่งตัวโป๊ไหม คือมีการ
จริงๆ
ปรึกษากันเรื่องนี้บ้างไหมว่าเฮ้ยน้องเบาๆหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อ โอเคโอเคอันนั้นเนี่ยต้องแบบอีกระดับหนึ่งคือตอนช่วงแบบ
อ่า
ทำความรู้จักกันแรกๆเดทกันแรกๆเราก็ต้อง respect กันเ
ก็เป็นไปเลย
อ่าอ่า
พราะเราก็อยากจะศึกษาเขา
อ่าอ่า
ในบทบาทว่า
ว่าเธอจะไปเบอร์ไหนอย่างเงี้ยเหรอ
เขาคือใครถูกไหม
อ่าถูกถูก
เราไม่ควรจะไปแบบ
เขาเป็นใคร
ถ้าจะมาคบกับพี่เธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น
นี่บ้านใส่ทองมากเลยจริงๆ
มันมี
มันมีพี่มันมี
มันมี
ผู้ชาย inner ชอบ control อยู่แล้ว
อ่
อ่า
ช
า
อ่า
อบแบบเธอต้องแต่งชุดอย่างนี้ฉันจะส่งชุดไปให้เธอคืออาจจะดู
อ่าอ่าอ่า
Pretty Woman เยอะอะ <laughs> เยอะเพื่อนผมก็เป็นเพื่อนผม
เออเออ เออ
ส่งมาได้ช่วยจ่ายให้ด้วยนะคะขอบคุณมาก
เนี่ยเยอะ ใช่จ่ายให้อะไรแบบโอ้เธอจะต้องเหมือนตุ๊กตาของฉันเธอต้อง
โอ้ยตาย
อืม
ส่งเสริมบารมีฉันแต่เราไม่ได้หาคนส่งเสริมบารมีไงเราหาคนที่ช่วยเสริมบารมีซึ่งกันและกันน่ะ
อ่า อ่าอ่า
ใช่ไหมเรารู้สึกเราเชื่อในเรื่องแบบนั้นมากกว่าแบบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ย เราก็จะศึกษาเขาก่อนอ๋อเขาจะประมาณนี้แต่โอปอลเป็นคนที่เหมือนกับ
ประมาณนี้
เขาก็จะมีความแบบ เปรี้ยวในบางมุม
แต่เขาจะมีกาลเทศะ
ใช่ใช่ใช่
พอเขาแบบ กับผู้ใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนคือเรารู้สึกว่านี่แหละคือความแบบตัวตนของเขา
เป็น
อืม
แต่พอรู้จักกันมากขึ้นเหมือนคบอ่ะตอนนี้มีความแบบ
เป็นแฟนกันละอ่ะ
มี
เดี๋ยวขอถามกลับไปนิดนึงจังหวะไหนที่ตัดสินใจว่าจะจีบผู้หญิงคนนี้
ครับ โอ้โหผมว่ามันค่อยๆพัฒนาขึ้น
อืม
เราเริ่มรู้สึกว่า แบบคุยกันบ่อยอะ
อืมอืม
ค่ะ
คุยกันบ่อยแล้วก็ด้วยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับมันเจออะไรคล้ายๆกัน
อืม
เราอยู่ใน stage ที่เริ่มโตขึ้นเราเริ่มต้องดูแลครอบครัว
ค่ะ อ่า
เริ่มต้องดูแลพ่อแม่
อ่า
และเราก็มีน้อง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบ ก้าวขึ้นในอาชีพของเราในอีกระดับหนึ่งพร้อมๆกัน
อืมอืม อืม
เราเฮ้ยทำไมคนนี้คลิกคือคุยทุกอย่างได้หมดแล้วก็เหมือนกับมันให้ซึ่งกันและกัน
อ่าอ่า
ทุกอย่างมันง่ายไปหมดเขาก็ได้อะไรจากเรา
อ่า
เสมอเราก็ได้อะไรจากเขาเสมอมันแบบเกื้อหนุนกันไปเบรกกันไปไปมา
อ่าอ่า
จนรู้สึกว่าขาดไม่ได้คือเหมือนกับแบบ อยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้ทุกวันเลย
อืม
แล้วจะทำไงอ่ะก็ต้องเป็นแฟนกันแล้วเราก็ต้องแต่งงานกันไงอยู่ดีๆจะแบบบ้านเมืองมีขื่อมีแปไม่ใช่แบบว่า
เออเออ
<laughs> เอาล่ะมาอยู่กับพี่เลยน้องอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ดิใช่ป่ะ
ไม่ได้ พาเขามาไม่ได้
เออเนาะใช่ไหม
เออ เมืองมีคือมีแปร
<laughs> มันก็ตรงๆป่ะ
เออเออ
ทีนี้เหตุการณ์ในรถวันนั้นที่บอกว่าที่
อ๋อครับครับ
ค่ะ
โอปอลบอกเขาไม่เคยรู้เขาไม่แน่ใจเลยว่าพี่โอ๊คจีบเขาหรือเปล่าอ่ะ
เออเออ
สำหรับพี่โอ๊คตอนนั้นชัดเจนแล้ว
ก็ชัดเจนในใจเราก่อนแต่ว่าใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะ
อ่า
เขาจะยังไงอ่า
โอเคกับเราไหมเพราะว่า
อ่าอ่า
เราก็ต่างกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าชีวิตเขาดูสนุกอ่ะเขาดูแบบมีเพื่อนฝูงมีแบบสังคมเป็นพิธีกรอีเวนต์ไป
อ่า อ่า อ่า
สนุกสนาน
นู่นไปนี่
อ่า
เฮฮามา
บินเมืองนอกตลอดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วถ้าเขามาเป็นแฟนกับเราเนี่ยแพทย์เนี่ยตรวจแบบ
ฉันอยู่โรงพยาบาลอ่ะอยู่โรงพยาบาล
6 วันนะ จะไปบินนี่ก็เขาก็ไล่ออกนะน้องอะไรเงี้ยคือเหมือนกับจะไปเที่ยวบ่อยๆอะไรก็ไม่ได้เราก็ลังเลนะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรเสียหายเราจะได้
อ่า
go on
ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยตกลงแล้วเราจะไปกันต่อได้ไหม
เราจะยังไง
ก็เลยตกลงกันว่าเป็นแฟนกันไหม แต่ต้องเคลียร์กันนะผมรู้สึกว่าสมัยนี้ definition มันเยอะอะ
ใช
อืม่
เป็นแฟนกันคืออะไรเป็นแฟนกันคือต้องไม่มีคนอื่น
อ่า
ใช่ปะ
ใช่ถูก
commitment คือเป็นแฟนกันอันนี้คือสำคัญที่สุด
<laughs> ชอบการถามคำถามเลยยืนยันว่าใช่ปะเข้าใจ
ใช่นะ
ไม่ใช่
ตรงกันปะ
ใช่
บางคนเขา <laughs> แบบ condition เยอะไงว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า ยังสามารถไปคุยกับคนนั้นคน
ก็มีนะพี่
เขา
แล้วถ้าเขาตกล
นี่แฟนนี่คนคุย
งกันได้
เขาก็
ไม่ใช่ธุระของเรานะ
ไม่ใช่ธุระของเรา
อย่าไปแบบโอ้โนไม่ใช่นะครับนี่
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้มันไม่ถูกไม่ได้
โดนยิงนะพี่ <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขา
คือถ้าเขาเคลียร์กันเองในครอบครัวเขาแล้วเขาโอเคก็ปล่อยเขาไ
มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเขา
เราต้องเคลียร์
ป
มันเป็นเรื่องส่วนตัว
definition กันด้วยเคลียร์ definition กันด้วย
เราก็เคลียร์ definition กันว่าอ่ะ
ซึ่งสำหรับพี่การแบบมี definition แบบนี้มันก็สำคัญทำให้เราอยู่แบบ on the same page ถูก
ใช่เราก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไป
มา
อะไรแบบเนี้ย
แมนแมนอ่ะดี
กังวลไหมอะตอนที่จะพาเขาไปตอนที่ต่างฝ่ายต่างต้องไปเจอคุณพ่อคุณแม่
ก็ต้องเป็นแบบนี้
เอาเริ่มจากโอปอไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของพี่โอ๊คก่อน
หมายถึงผมกังวลไหมว่าเขาจะยังไงไม่เลย
เออมีความ
ไม่เลยครับคือส่วนหนึ่ง
เป็นพี่รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาแบบเวลาเขาอยู่กับผู้ใหญ่เขาโอเคเขา
ผมทราบว่าเขาเป็นคนยังไงและ
เป็นคนยังไง
อืม
พ่อแม่เราเนี่ยจริงๆคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะยิ่งมาเป็นพ่อแม่แล้วเนี่ย
อ่า
มันมีครับในใจว่าอยากให้ลูกเราดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร
อ่า
ค่ะ
กับ
อ่า
ใคร
อ่า
อะไรคือสิ่งสำคัญอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอปอเขาตอบโจทย์แน่นอนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตมีแผนในชีวิตชัดเจนเขาดูแลคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืมอืมอืม
มันมีรากฐานที่เขาแบบเป็นผู้ใหญ่
อ่า
พอ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้ มันไม่น่ามีเรื่องอะไรอ่ะใช่ไหมฮะ
งั้นขอมารยาทของการไปพบกับพ่อแม่แฟนผู้หญิงหมายถึงว่าวันที่พี่โอ๊คไปเจอ
อ๋อ
อ่า
เราถามโอปอไปแล้ววันที่โอปอไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของพี่โอ๊ควันนี้เราจะถามพี่โอ๊คถึงวัน
ใช่ว่าทำยังไงบ้าง
ครับ
ที่ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของโอปอบ้าง
โอเคครับก็เป็นตัวเองเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่เป็นตัวเองเข้ามาอย่างนี้แม่ก็โอเคแหละนะ
เหมือนกับ เรียบร้อย
แม่ที่ไหนก็โอ
คือแม่
จะพูดยัง
เค
ที่ไหนก็
ไงดี
ไหมอายุ
ชอบนะ เป็นหมอครับโอ้โห
ไม่คนชอบ เพื่อนชอบบอกไงบอกว่า
แม่คือแม่ดันเป็นห่วงผู้ชายมากกว่าว่าลูกฉันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะหมอ
แม่ถึงกับจับเข่าผู้ชายแล้วถามว่าคิดดีแล้ว
แน่ใจ
หรือ
นะ
แล้วนะ
เราแชร์ดีไหมกับแบบสุภาพบุรุษทุกท่านอะไร
แชร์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 ดีดี
ดี
อย่างเงี้ยป่ะคือเพื่อนๆอ่ะชอบแซวว่ากลุ่มเพื่อนผมอ่ะเป็นพวกกลุ่มลูกเขยอ่ะ
ดีดีดี อ่า อ่านึกออกนึกออก
คือแบบว่ากลุ่มแบบลูกเขยในฝันนะ typical
แน่นอนลูกข่าวนี้ลูกเคยในฝัน
นี่พี่เขาลูกเขยลูกเขยลูกเขย
คือมีเขาลูกเขยลูกเขยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะคือแน่นอนว่าจะจีบใครเลยกว่าต้องเริ่มตั้งแต่อย่างนั้นเลยนะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะจะมีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยผู้ชายเนี่ยมันต้องมีความเต็มก่อนในตัวเองไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องโหเกิดในชาติตระกูลอลังการหรือว่าต้องเก่งที่สุดในโลกเป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยความรับผิดชอบต้องมี
อ่าถูกถูก อ่าอ่า
คือลึกๆเนี่ยจะไปคุยสานสัมพันธ์กับผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นฐานพอประมาณที่เราจะดูแลเขาได้ พอสมควรนะ
น้ำตาจะไหลอะได้ยินสิ่งเหล่านี้พูดจริงๆนี่น้ำตาจะไหลอ่ะต่อค่ะ
จริงๆว่า คืออย่างน้อยก็ต้องมีสเปซ
อ่ะ
ของตัวเอง มีบ้านมีที่อยู่ที่มันเป็นสัดส่วนถูกไหมครับหรือบางท่านครอบครัวคนไทยเอเชียอยู่ร่วมกันก็ไม่แปลก
ที่เป็นสัดส่วน
แต่ว่ามันก็ต้องมีขอบเขตอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบแชร์ริ่งกันทุกอย่างมันนึกภาพอนาคตต่อไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่ใช่ห้องเชือดนะคะผู้ชายฟังดีๆห้องเชือดเป็นอีกเรื่อง
ไม่พูดต่อเลยอ่ะ
แห ม
ครับ
ต่อ
ครับ
ค่ะ
มันก็มีเชือดบ้างอะไรบ้างอ่ะว่ามา
ครับแล้วก็เหมือนกับในมุมอาชีพอะไรเงี้ยครับผมว่าก็สำคัญนะคืออย่างน้อยเราต้องมีแผนในใจว่าเราอยากจะเป็นอะไรและเรากำลังดำเนินการอย่างไรให้เราไปถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยพวกนี้ถ้าเรามีความมั่นใจเราจะมีจริงๆคนที่เรากลัวที่สุดในการ
ค่ะ
inspect อะหรือว่าแบบ ดูเรื่องเหล่านี้บางทีมันไม่ใช่แฟนเราแต่คือคุณพ่อคุณแม่ของเขาหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องรับลูกสาวเขามาอยู่กับเราใช่ไหมฮะถ้าเรามั่นใจในเรื่องแบบนี้มันจะโชว์ออกมา
อ่า ใช่ เราก็มีความพร้อม
ว่าบุคลิกภาพเราก็จะแบบไม่ล้นอ่ะ
อ่า
ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นคงอ่ะนะฮะแล้วเราก็พยายามมาก
ขาด
มันก็จะแบบ
ขาดบ้างเกินบ้าง
ล้นล้นเกินเกินหรือแบบเกินไปก็เช่นแบบไปอวดรวยใส่พ่อแม่เขา
ค่ะ
ไม่เอา
ก็เห็น
ไม่ได้
สินะ
มามากก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็น
สิ เฮ้ยน้องใจเย็น
ใจเย็นลงมาลงมา
น้องอย่าทำอย่างนั้นลงมาน้องไม่ต้องแบบอย่างนี้ใส่พ่อแม่ก็
โยวดับแม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ไหว
นะพ่อแม่อาจจะหมั่นไส้ได้
ไม่โอเคไม่โอเค
กลุ่มลูกเขยในฝันก็คือ
ก็คือเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อน
ใช่เตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วก็มีความสุภาพเรียบร้อยตามสมควร นะครับ
แล้วพอแต่งงานกัน ปรับตัวยังไงบ้างในชีวิตหลังแต่งงานคือโอปอเขาเล่าแบบว่าในการปรับตัวของเขาพี่โอ๊คเป็นยัง
ใช่ อ่า
อ๋อครับสำหรับตอนแรกที่ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันมีความต่างอยู่แล้วอะผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมไม่เคยพยายามไปกะเกณฑ์ภรรยานะไม่เคยเลย
ไง อันนี้ก็คือกึ่งมารยาทของการใช้ชีวิต
มันคือเคารพซึ่งกันและ
เคารพซึ่งกันและ
คู่เนาะ
กันเป็นสามีภรรยากันก็ไม่ใช่ว่าเธอจะต้องใช้ชีวิตตามฉันฉันคือหัวหน้าครอบครัวเธอจะต้องฟังฉันทุกอย่างภรรยาสมัยเนี้ยไม่ได้หรอก
กัน ไม่แล้วยิ่งพอเขามีอะไรของเขาเองด้วยอ่ะเขาไม่ได้มาพึ่ง
จริงจริงจริงนี่ไม่ใช่ละครเรื่องเมียบ่าวเข้าใจปะ
เมียบ้า
นี่
เมียทาสใดๆต่างๆไม่ใช
คือแบ่บ2019ใช่ป่ะ
นี่ไม่ใช่เอียนเนาะเออ
ไม่ใช่เย็นเนาะเราจะไปกดขี่เขาหรือว่าไปแบบทำร้ายความรู้สึกอย่างนั้นก็ไม่ได้คือถ้าคนอึดอัดผู้หญิงอะครับมันผมรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยมีความพยายามที่จะเป็นภรรยาที่ดีผู้ชายก็ต้องพยายามเป็นสามีที่ดีด้วยอะไรเงี้ยมันจะไปด้วยกันได้ไม่ใช่แบบมีฝ่ายหนึ่งที่
โอเค พยายามพยายามพยายาม
พยายามอยู่คนเดียวใช่ไหมครับแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเอ็กซ์เพรสเลยนะเพราะผมก็เริ่มใช้ชีวิตคู่มา ไม่กี่ปีอะเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมากและอยากแชร์คือ ต้องรู้ priority ครับ
ก็คือรู้ว่า
ซึ่ง มันไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
แต่ละบ้านไม่เหมือนกันมันไม่เคยเหมือนกันเป๊ะครับ
อ่า
อย่างเรารู้สึกว่าเรารู้จักภรรยาเราดีประมาณหนึ่งนะครับแต่หลายเรื่องก็หลุดหลายเรื่องก็ไม่คิดคิดไม่ถึงอันที่หนึ่งเรื่องกิน จริงๆพี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
จริง
มันเคยเป็นเรื่องทะเลาะกันได้เลยทีเดียวอย่างโอปอเขาชอบพูดโจ๊กเรื่องนี้แต่
มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
อ่าอ่า
ว่า ผมรู้สึกว่าวัฒนธรรมการกินแต่ละบ้านไม่เหมือนกันและ
ไม่เหมือนกันเลย
การกินที่บ้านและวัฒนธรรมการกินในเวลาทำงานก็ไม่เหมือนกัน
อ่าถูกถูก
ไม่เหมือนกันอีก
ผมเป็นคนที่กินเพื่ออยู่จริงๆคือเรามี enjoy อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบไปสังสรรค์กับเพื่อน
บ้าง
อ่า
แต่เวลาทำงานนะครับงานแพทย์มันเป็นงานบริการนะ
อ่าอ่า
เรามีเวลากินข้าวประมาณ15นาที5นาทีอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มันคือการแบบคว้าอะไรแล้วก็กิน
อ่าอ่า
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไป
อ่า
แต่โอปอ
เราไม่ได้ให้รายละเอียดไม่ได้ลงรายละเอียด
เราไม่มีรายละเอียดเราไม่มีรายละเอียดโอปอเนี่ยเขาเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าเขาชอบกินเยอะๆหรือว่าแบบอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เขาแค่
อย่างนี้นะแต่เขา
อ่า
enjoy
ผูกเรื่องกินกับอย่างอื่นโมเมเช่น
อ่า
อ่า
การดูแลอาหารคือความห่วงใย
อ่
อ่าอ่า
การทานร่วมกันคือการแสดงความรัก
า อ่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
า
ซึ่งเราไม่คิดเลยไงบางทีเราไปทำงานเราคือเราต้องกินให้เร็วที่สุด
อ่าอ่า
เพราะเราจะต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้ว
เพื่อเราจะเนี่ยคนไข้อีก 20คนนั่งรอเรา
อ่
อ่าถูก
อยู่
า
ถูก
อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจเราตอนนั้นว่าทำไมไม่
ไม่กินข้าวด้วยกัน
ทานไปก่อนเลยเหรออะไรเขาเสียใจเขาก็
อ่า
โอ้
บอกแต่เขาดีตรงที่เขาบอก
อ่าอ่า
อ่า
เอ้ย
ไม่ได้เก็บไว้
ทำไมทำอย่างนี้ปอเสียใจนะเราบอกเฮ้ยขอโทษจริง
อ่า
เราต้องรีบกินเพราะเราจะไปต่ออะไรเงี้ยคือมันต้องจูนกันทั้งเขาและเรา
นี่คือ อืมอืมอืม
ชอบการทะเลาะกันเรื่องอาหาร
บางทีแบบ เมื่ออันนี้เรื่องแบบผมว่าเป็นตัวอย่างนะ
แต่ไม่ใช่แบบว่าใครจะกินอะไรหรือแบบกินมากกินน้อยแต่มันคือ
แต่มันเป็น
เขาเรียกว่าไงอะ
วิธีคิดน่ะมันเป็นวิธี
การลงนั่ง
priority อะ
คิดเออแล้ว priority
กินข้าวด้วยกันมันเพสมันต่างกันนะ
มันเป็นเรื่องสำคัญ
มันต่างกัน
อ่า
แล้วมันมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายอะผมว่า
มีเรื่องไหนใหญ่ๆที่แบบที่ต้องปรับเข้าหากันจริงๆจังๆนอกจากเรื่องนี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะค่อนข้างเคารพกันนะครับอย่างตอนนั้นที่ทิ้งไว้เรื่องแบบการแต่งกายเนี่ย
อ่า
เราค่อนข้างเคารพในตัวตนเขา
อ่า
ผมไม่เคยแบบคุณต้องใส่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ผมรู้สึกว่าความคิดเห็นจากสามีภรรยาคู่ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นความคิดเห็นที่ต้องจริงใจที่สุด
อ่า ขอยกตัวอย่างความคิดเห็นที่จริงใจที่สุดหนึ่งประโยคค่ะ
จริงสุด ไม่ใช่ว่าจ้าดีจ้าอย่างเงี้ยไม่น่า
แต่วิธีก็ต้อง
อ่า
ได้
คุณสามีเคยเป็นไหมครับที่ภรรยาสวมออกมาแล้วก็แบบ
สวยไหม
สวยไหมอ่ะ แล้วในใจเราคือแบบชั่วร้ายมากแบบ
แต่เราไม่กล้าบอก
ไม่
เปิ้ลไม่ยิ้มสิจ๊ะ
มันบอกไม่ได้
มันบอกไม่ได้
สามีหลายคนพลาด
อ่า
เอวใหญ่มากขาใหญ่อะไรเงี้ย ตายคืนนี้ตายบอกเลย
บ้านแตก ใช้
ไม่ต้อง
ไม่
คำว่าบ้าน
ไปไหน
ได้
บึ้มบ้านบึ้ม
แล้ว
คือมันมีความผูกพันทางอารมณ์กันมากเพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายกันและกันเพราะผู้หญิงทุกคนจะมีความไม่มั่นใจเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่มีวิธี
เนาะ
เพราะฉะนั้นพี่ตอบยังไง
การยังไงอ่ะ
สมมติตั้งหลักก่อน
ตอบยังไง
ว่าแบบ <laughs> สมมติแบบพางแล้วแบบโอ้โห
<laughs>
อาจจะอารมณ์ขันเช่นโอ้โหพี่นึกว่าชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย
พี่เป็นคนมีสติมากเลยนะ
ขำๆ ใช่ก็ขำๆก่อนอ่ะหรือบางอย่างที่มันไม่เหมาะกับเขาอ่ะ
อ่าอ่า
โอปอเคยแบบว่ากระโปรงทรงเอมาอย่างเงี้ยพี่ก็ทรงเอคือนี่เพิ่งเรียนรู้เรื่องทรงกระโปรงต่างๆตอนแต่งงาน
ทรงกระโปรงจูนสาวิตรีเหรอ
ว่ามันไม่เหมือนกันแบบบานๆอ่ะ
บานๆแล้วสั้น
กามิกาเซ่มากอะไรเงี้ยคือแบบว่า โอ้แพรวาอะไรเงี้ยเนาะคือแบบว่านึกออกไหมมันเหมือนแบบ
ตอบยังไงตอบยังไง
เราก็จะแบบว่าเราต้องเฉยๆก่อนเราต้องไม่แสดงอาการแบบอะไรเงี้ยไม่ได้ผิด
ผิดห้าม
สามีที่ดีต้องไม่แบบใส่หน้าอย่างงี้เราก็ต้องแบบ
ใส่อะไรอ่ะอย่างงี้ไม่ได้
ก็โอเคนะทำเป็นไม่สนใจขำในใจอะไรได้ไม่เป็นไรแต่แบบเอ้ยแล้วมีตัวอื่นไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีแบบ
มีตัวเลือกมาเอง
choice เพราะถ้าเขาถามเราเนี่ย
อ๋อที่พี่ปั้นถามบ่อยๆคืออย่างนี้เหรอ
นี่ไงสมาคมสามี
มีตัวอื่นไหม ฉันเพิ่งดีโค้ดคำนี้ได้
พี่คำว่าหนูใช้ คุณ เราว่าคุณมีที่แบบที่ดูกว่านี้อยู่ในตู้
มีตัวอื่นไหม
จริง
เราก็ใช้เหมือนกันอย่างนี้เหมือนกัน
อ้าวไม่รู้
และถ้าเขาถามอ่ะเขาไม่ได้มั่นใจหรอกถูกไหมเขาจะมีช้อยอยู่แล้ว
เขาไม่ได้มั่นใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะถ้าเขามั่นใจเขาจะไม่ถาม
เขาจะไม่ถามเขาจะแบบเฉิดฉายออกไปเลยซึ่งไม่ใช่สิทธิ์ของเราถ้าเขาไม่ถาม
ไม่ใช่สิทธิ์ของเราชอบ
ไม่ต้องไปแบบ
ไม่ใช่สิทธิ์ของเราถ้าเขามั่นใจแล้ว
ไม่ใช่สิทธิ์ของเรา อย่าไปแบบ
คุณไม่ใช่ตือสมบัติสละคุณไม่มีสิทธิ์ไปแบบน้องห้ามออกเวทีอย่างนี้ไม่ใช่คุณไม่ใช่แบบตือสมบัติสละคุณไม่มีสิทธิ์
พี่เอาไม่ได้ หรือพี่หนุ่มสไตลิสต์ใดๆหม่อมแม่
หรือพี่หนุ่มสไตลิสต์พี่หนุ่มแพรวไม่ได้
ไม่ได้ถ้า
บอกแม่ไม่ได้
ไม่ใช่หม่อมแม่
คุณไม่ใช่สอง
ไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์
คนนั้น
ไม่มีสิทธิ์
คุณจะโดนภรรยากินหัวคุณไม่มีสิทธิ์นะครับเขาอาจจะไปงานอะไรที่เขานัดกับเพื่อนเขาที่เขาจะแต่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบที่พี่เก็บหน้าทันนะห้ามแบบ <laughs> มันยากมากเลยถึงนะใช่ไหม
ดึงหน้าเฉยไปก่อน แล้วก็ ถ้าเกิดว่าแบบ ไม่ได้จริงๆให้เสมองทางอื่นแล้วก็ ทำเป็นแบบว่ากุ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
แล้วก็เอามีตัวอื่นไหม
ก็เอ๊ะมีตัวก็โอเคนะแต่แล้วมีตัวอื่นไหม
เสมองทางอื่น
เนี่ย
เจ็บอ่ะเจ็บ
แล้วก็จะมีที่เขาคุ้นชินอะไรเงี้ยมาแล้วก็จริงๆต้องรับฟังความเห็นจากภรรยาด้วย
อันนี้ก็แล้วกัน อ่า
สำคัญมากนะครับ
ยังไงคะ
มันก็ไม่ค่อยมีใครบอกเราว่าเราควรจะแต่งตัวอย่างไร
อ่า
อ่า
ใช่ป่ะ แล้วก็ภรรยาเนี่ยเป็นคนพูดคนแรกเลยว่าเหมือนเราก็เคยถามอะไม่มั่นใจแบบเฮ้ยวันนี้เป็นงานสำคัญ
อ่าอ่า
เป็น speaker เดี๋ยวนี้เริ่มแบบต้องไปสอนแพทย์ท่านอื่นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ยังไงเดียเราก็จะซีเรียสพอซีเรียสมักจะแบบเป็นหายนะการแต่งตัวของผู้ชายเสมอ
อ่าถูกคิดมาก
เราก็จะ
คิดเยอะ
ไป
ชอบแบบ
ไปคิดเยอะไป
คิดมากไป
มีสูทแล้วก็แบบมี pin มีนึกออกไหม
มากมากมาก
ผู้ชายทุกคนจะแบบว่ามีความฮิปสเตอร์ในตัวใช่ป่ะแล้วต้องมีผ้าเช็ดหน้า
ใช่ใช่ใช่
square square อะไรเงี้ย
พี่อยู่กับเมียเบอร์หนึ่งของฮิปสเตอร์หนูจะพูดเลย
โอ้ตายแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วทำไมเครื่องประดับผู้ชายมันต้องอัดกันมาอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยอ่ะ
ไอดอลพี่นะครับ ใช่ใช่ใช่ทั้งหมด โอปอลก็จะบอกว่าคือเขาก็ตรงๆนะเฮ้ยก็โอเท่นะแต่ว่าคือมันก็เหมาะกับบางคนน่ะ <laughs>
โอ้
ไม่แล้วก็บอกอ่ะงั้นบอกตรงๆเลย
อ่า
ผู้ชายมีความอดทนกว่าครับถ้าบอกเขาว่าแบบขาใหญ่ก้นใหญ่อะไรเงี้ยผู้ชายไม่โกรธหรอก
อ่าอ่า จริงเหรอ
จริงๆไม่ค่อยเพราะว่าผู้ชายจะไม่ค่อยไม่หนัก
ไม่หนักเท่าผู้หญิงอ่ะไม่หนักเท่าผู้
เท่า
เออเออ
หญิง
แต่โอปอบอกว่า โกรธนะครับไม่โกรธมันไม่ใช่แบบเนาะมันไม่ซีเรียสผู้ชายไม่ได้แบบ
อ่าอ่าอ่า
sensitive กับอะไรแบบนี้อยู่แล้วถ้าแบบเอ้ยใส่แล้วดูอ้วนไปอย่างเงี้ยเราก็ดีใจด้วยที่เตือนเพราะว่าไซส์อาจจะไม่พอดีใช่ไหมแต่โอปอพูดมาคำหนึ่งที่แบบจึกมากแล้วก็รู้สึกว่าจริงด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่า จะได้เปลี่ยนอ่า คือ